สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยกับ EP แบ่งปันยามเย็นนะพี่นะ400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะ 084-915-8065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมนะคะพี่พี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะนี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อนะพี่น้องขอเน้นย้ำนะคะพี่ขา1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะพี่นะถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะพี่ขาต่อสายทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูหมายเลขที่1กันนะคะพี่ นี่ค่ะหมายเลขที่1เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขานี่นะพี่นะสมเด็จเก่าเนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขา เก่าสวยแบบนี้นะพี่จ๋าดูรายละเอียดกันนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ๆหมายเลขที่1ค่ะ เนื้อหามีร่องรอยการแตกลายงาค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะเนื้อหาหลังประมาณนี้นะพี่นะ นี่เลยค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขที่1นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ไปเลยจ้า หมายเลขที่2ค่ะพี่เป็นสมเด็จนะคะพี่ขาหลวงพ่อกวยหลังยันนะคะพี่ทรงสี่เหลี่ยมพ่อกวยหลังยันพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่นานี่ค่ะ เนื้อหารายละเอียดนะคะพี่ขาสวยสมบูรณ์อยู่นะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา ด้านหลังมีอักขระลายยันค่ะพี่ นี่ค่ะลายยันเก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ นี่เลยค่ะพี่พร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่ขา รับไปพร้อมใช้นะคะพี่แบ่งปันไปเลยนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะ หมายเลขที่3เป็นตลับยาหม่องหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ขาด้านหลังเป็นหนังเสือค่ะพี่นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ขาตลับยาหม่องหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ หลวงพ่อเต๋ด้านหลังเป็นหนังเสือนะคะพี่นะ นี่นะคะแบ่งปันนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะหมายเลขที่4เป็นเหรียญเจ้าพ่อพญาแลนะคะพี่ขา เป็นเหรียญเจ้าพ่อพญาแลรุ่นแรกนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะ อ่ะ รายละเอียดได้ประมาณนี้นะคะพี่ขา เหรียญเจ้าพ่อพญาแลนะคะพี่ แบ่งปันเลยค่ะ แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขาหมายเลขที่5เป็นพระปิตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาวัดประดู่ฉิมพลีนะพี่นะฝังตะกรุด1ดอกค่ะพี่ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขา นี่นะคะมีตะกรุด1ดอกนะคะพี่ตรงนี้เลยค่ะใต้ฐานนะพี่นะ นี่นะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะ ด้านหลังมีอักขระลายยันนะคะพี่ขา เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่ขา3 องค์ 1,000 นะพี่นะหมายเลขที่5นะคะ5เป็น หมายเลขที่6ค่ะพี่จ๋า6เป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่ขาหลวงพ่อโตนะพี่นะ ใต้ฐานมีร่องรอยการอุดผงนะคะพี่ขา รูปหล่อโบราณนะคะพี่ นี่ค่ะ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่นะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่ขานี่ค่ะพี่ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อโตนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 กันไปเลยจ้า อ่ะหมายเลขที่7เป็นรูปถ่ายนะคะพี่ขารูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ขานี่ค่ะด้านหลังเหมือนเป็นลายปั๊มลายยันแดงๆนะพี่นะ นี่นะคะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะพี่ นี่นะคะ แบ่งปันอยู่400 บาทนะคะพี่ๆ400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะหมายเลขที่8นะคะ8เป็นเหรียญหลวงพ่อดีนะคะพี่ขาหลวงพ่อดีวัดพระรูปรุ่นแรกนะพี่นะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อดีนะคะพี่ขา ถูกอกถูกใจนะคะพี่ๆต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขา แม่บ้านนะคะพี่1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการนะพี่นะ ถูกอกถูกใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะคะพี่นะ พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ยังไงติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่เนาะหลวงพ่อดีนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ หมายเลข9นะคะพี่9เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเฟื่องนะพี่นะอ่ะชมรายละเอียดนะคะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะพี่ขา ด้านหลังนะคะพี่หลวงพ่อเฟื่องนะคะ เก่าสวยค่ะพี่สำหรับหมายเลขที่9 400 บาทค่ะ หมายเลข10เป็นพระผงวัดพลับนะคะพี่ขาพร้อมกันเลี่ยม3ห่วงนะคะพี่ขาชมเนื้อหานะพี่นะ วัดพลับนะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาเป็นเลี่ยม3ห่วงนะพี่นะ แบ่งปันนะคะพี่ขา แบ่งปันที่400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ11เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่ขาหลวงพ่อจาดห่วงเชื่อมนะพี่นะ เก่าสวยเลยค่ะเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขา นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่นะ นี่นะคะเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่พ่อจาดห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา แบ่งปันพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านที่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะ12เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา เหรียญรูปไข่ปู่ทวดด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขา แบ่งปันนะพี่นะ นี่ค่ะ หลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะ หมายเลข13พี่เป็นพระพรหมหลวงปู่หมุนนะคะพี่คะ เหรียญพระพรหมหลวงปู่หมุนนะคะพี่ นี่ค่ะหลวงปู่หมุน 2545 นะคะพี่นะ ปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะพี่ มีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะ ด้านหลังเป็นพระพรหมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ นี่นะคะหมายเลข14นะพี่นะ14เป็นพระชัยเก่านะคะพี่คะพระชัยเก่ามีจานนะคะพี่คะ ดูรายละเอียดกันนะพี่นะมีร่องรอยกันจานนะคะพี่ พระชัยเก่านะคะพี่ขา มีร่องรอยการจานนะคะพี่ นี่ค่ะจานด้านหลังแบบนี้นะคะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะใต้ฐานก็มีจานแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันที่400 บาทค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ <laughs> อันนี้เป็นหมายเลข15นะคะพี่ขาเป็นพระชัยเช่นกันนะพี่นะเก่าๆใต้ฐานมีนี่ค่ะพี่เป็นรอยแบบนี้นะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะพระชัยนะคะพี่ขา เนื้อทองผสมค่ะพี่ เก่าแบบนี้นะคะพี่ขาดูด้านหลังนะพี่นะ แบ่งปันนะคะพี่ขาแบ่งปันที่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะพี่นะ เก่าสวยหมายเลข15ค่ะอ่ะ16นะคะพี่16เป็นเหรียญนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขา400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะพี่ถ้าถูกอกถูกใจนะคะพี่ต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ400 บาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลข17ค่ะ17เป็นเหรียญหนุมานนะคะพี่ขา นี่ค่ะ เหรียญหนุมานนะคะพี่หลวงพ่อพินวัดอุบลนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่นะ เหรียญหนุมานนะคะพี่ๆ17นะคะพี่ขาเหรียญหนุมานหลวงพ่อพินวัดอุบลนะพี่นะ400 บาทค่ะ18เป็นเข็มกลัดรูปดาวนะคะพี่ขา เข็มกลัดดาวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่นะ ด้านข้างมีเพชรล้อมแบบนี้นะคะพี่ขาด้านหลังเป็นเข็มกลัดสวยงามนะคะพี่แบ่งปันอยู่400 บาทค่ะอ่ะหมายเลข19ค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ขาเอ้ยรูปเหมือนปั๊มค่ะพี่ รูปเหมือนปั๊มนะคะพี่ขาหลวงพ่อมุ้ยรุ่นแรกนะคะพี่นะ นี่ค่ะดูเนื้อหาเนาะพี่เนาะ แบ่งปันนะคะพี่ๆแบ่งปันที่400 บาทอุดกิ่งนะคะพี่ขากิ่งดังค่ะพี่อ่ะ400 บาทเนาะพี่เนาะ20นะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่นะเป็นรุ่นแจกแม่ครัวนะคะพี่ขาหลวงพ่อมุ้ยแจกแม่ครัวนะพี่นะองค์นี้ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ขา ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาต่อสายทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะ ยังไงก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้าแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาค่ะ อ่ะนี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยแจกแม่ครัวนะคะพี่ขา400 บาทค่ะพี่21เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นทอนะคะพี่ขาหลวงปู่แหวนนะพี่นะ นี่นะคะพี่รุ่นทอนะคะพี่ขาค่ะ มาแบบนี้นะคะพี่นะหลวงปู่แหวนนะคะ นี่นะคะพี่ เก่าสวยเลยค่ะเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นทอนะคะพี่นะ แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าที่400 บาทนะพี่นะหมายเลข22ค่ะเป็นพระกลีบบัวหลวงพ่อโบยนะคะพี่นะ ด้านหลังมีลายยันนะคะพี่ กลีบบัวหลวงพ่อโบยนะคะข้อมูลผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยเนาะพี่เนาะ พระกลีบบัวหลวงพ่อโบยนะคะพี่ขาด้านหลังมีอักขระลายยันนะพี่นะ แบ่งปันอยู่400 บาทค่ะพี่หมายเลขที่23นะพี่นะ23เป็นเขาเรียกว่าอันนี้สอบถามเขามานะพี่นะ พระสวนสี่นะคะพี่ขาพระสวนสี่เนื้อชินตะกั่วนะพี่นะ ข้อมูลผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะพี่ขาเนื้อหาประมาณนี้นะพี่นะ พระสวนสี่นะคะ นี่นะพี่นะเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะพี่มีร่องรอยเหมือนเป็นการหลุดร่อนออกมาเนาะพี่เนาะ แบ่งปันนะคะพี่ๆแบ่งปันที่400 บาทค่ะพี่จ๋า3องค์ 1,000 ค่ะ24เป็นสมเด็จเหม็นหลวงพ่ออุ่นนะคะพี่ขาด้านหลังมีลายยันนะพี่นะ สมเด็จเหม็นนะคะพี่ขาหลวงพ่ออุ่นค่ะ องค์เล็กนะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันนะพี่นะที่400 บาทค่ะ25นะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นพระผงพิมพ์พระนอนนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ขาเก่าๆเลยพี่ มีร่องรอยเหมือนเป็นการถลอกบนนี้นะคะพี่ขาต้องแจ้งก่อนเนาะพี่เนาะ นี่เลยค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะ แบ่งปันเลยนะคะพี่ๆแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะพี่นะ หมายเลข26ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาปู่ทวดปู่ดูปลุกเสกนะคะพี่ขาปี2520ค่ะ แบ่งปันที่400 บาทนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขา นี่นะคะปู่ทวดปู่ดูปลุกเสกนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่400 บาทนะพี่น่าเป็นเหรียญพ.ศ. 2520 ค่ะพี่หมายเลข27นะคะเป็น ลูกเขาเรียกอะไรนะเครื่องรางนะพี่นะในบ้านเรียกเป็นเครื่องรางแล้วกันเนาะ เครื่องรางเนื้อทองผสมนะคะพี่ขาเก่าๆเลยพี่ด้านบนมีเป็นรูห่วงห้อยนะคะ เช่นเคยนะพี่นะฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ แม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่ขา กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะพี่นะ084 915 8065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะพี่นะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ติดต่อกันเข้ามานะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวบ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ภาพแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า